สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่บ่าวเมืองใต้พารวยนะครับผม วันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับผมได้เข้ามาตามนะครับ แม่ไม่อยากดังนะครับ ผมวดที่แล้วของแม่เขาเข้านะครับได้ข่าวว่าของแม่เข้าเก้าหนึ่งนะครับ ผมวันนี้ก็มาตามต่อว่าให้ FC นะครับ เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์แม่นะครับ เดี๋ยวไป
แม่ไม่อยาก
ไปฟังกันนะครับ เลขตัวไหนคุณแม่ไม่อยากดังครับผม
ครับ อันนี้โอปอกับเบิกทรัพย์นะครับผม
สวัสดีโอปอสวัสดีเบิกทรัพย์
ครับผม โอ้ FC ให้ตามนะครับแม่
เนี่ย
เออ
มันเข้าเต็มเต็มๆเลย FC เก่าเขาถูกกันอาราเบ้เลย แม่ไม่ได้ซื้อหรอกโอปอแม่ก็บอกอยู่
ครับ
อืม
มันมันเป็นเลขลับใช่ไหมแม่ เลขล็อก
เลขลับลับมันก็มันมาเข้ากันของแม่นี่แหละ
อืมอืม อืม
โอ้
มันฟันเจ็ดอีกนะเลขงวดนี้เจ็ดกับสองเด่นมาก
เจ็ดกับสองนี่คือตัวเด่นเหรอครับแม่
วิ่งเลย วิ่งเลย ตัวนี้นะเอาวิ่งไปก่อนเลย
เอาวิ่งไปก่อนเลย
ใช่
โอ้โหเจ็ดกับสองใช่ไหมครับแม่
บ่มีจับคู่บ่แม่
เขาบอกร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่ต้องเอาห้าห้าแสนเปอร์เซ็นต์หรอก
เอาล้านเปอร์เซ็นต์เลยเหรอแม่
ว้ยห้าแสนก็พอแล้ว อย่าไปถึงล้านเลย
โอ้โหห้าแสนก็พอแล้วนะฮะ
เดี๋ยวมันจะดังอยู่ เดี๋ยวมันจะดังเกิน เดี๋ยวก็จะด่า ฟันก็ฟันก่อนเลยเลขวิ่งน่ะ
ครับ
สองกับเจ็ด
สองกับเจ็ดนะแม่เนาะ
ใช่ใช่
บนล่างใช่ไหมครับแม่
บนล่างเลย ครอบคลุมมันไว้หมดเลย
ครอบคลุมไว้หมดเลยนะครับ
จ้า
อืม
ฟันบนก่อนเด้อเอาปอ เอา
ฟันบน
อัดอัดเสียงได้นี่
อัดอยู่ครับแม่
โอเค โอเค
เอาฟันบนตัวไหนครับแม่
อันบนเจ็ดหก
เขาสิจุบอก
เจ็ดหก
หกเก้า
หกเก้า
แค่นี้แหละฟันบนนะ ฟันล่าง
ครับ ฟันล่าง
สองศูนย์
ฟันล่างสองศูนย์
ใช่ ฟันล่างสองศูนย์แล้วก็ อันนี้อันนี้จดไว้นะ นั่งนึกเอาก่อน
ครับ
ฟันล่างสองศูนย์
ครับ
แล้วก็หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
อ่า มีสามหาง
อืมสามหาง
อืมอย่างนี้แหละ กลับไม่กลับก็อยู่ที่ FC เด้อล่างคือล่างบนคือคือบนแต่เลขนะมัน
ครับ
มันมันมาได้ทั้งนั้นแหละเนาะก็ฟังฟังไว้
แม่ฝันดีบ่ล่ะแม่
แม่ฝันดี
นั่น
ฝันเห็นกวางสองตัวเด่น มันเบิกทรัพย์บอก
ครับ
ฝันเห็นกวางสองตัว
จ้า
แต่มันมาตะกุยจะกอดแม่น่ะ มันยกขาขึ้นมาน่ะ ยกขาขึ้นมามากอดแม่ตัวหนึง
ครับ
มันจะตีเป็นอะไรดี
อืม
มันจะตีกวางมันจะไม่ไปเป็นเก้าสองบอกเบิกทรัพย์ความฝันนะแต่แม่ชอบอยู่นะสองเก้านะ
สองเก้าเหรอครับแม่
เออเลขพิเศษสองเก้าเก้าสองก็แล้วกันนะ
สองเก้าเก้าสองเลขพิเศษ
อืม
จ้า มันมีแค่นี้แหละโอปอ
ครับ
เลขวิ่งก็ฟันสองกับเจ็ดปล่อยไปเลย
โอ้ อันนี้คือเลขล็อกใช่ไหมแม่
ให้เขาไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนเลย
เลขล็อกใช่ไหมครับผม
เลขเลขคำนวณด้วย เลขมีที่มาด้วย
ครับ
เราก็เอารอบเดียวแค่นี้แหละ ไม่ต้องเอาหลายรอบแต่หลายรอบมันจะเพี้ยน ไอ้รอบแรกมันก็เข้าแล้วล่ะ
เอารอบเดียวจบ
โอ
แม่ฟันมาตัว
้
จ้า
ใดเน้นๆนี่ เอาแม่อันเจ็ดหกเป็นเจ็ดเก้าเลยบ่
มันเป็นได้อยู่เบิกทรัพย์เลขนะมัน
อืมกลับไว้นำแม่เจ็ดเก้าอืม
มันออกเดือนนี้มันกรอบสามครั้งใช่ไหมมันแม่คิดว่ามันจะ
อืม
มันก็จะอยู่อยู่ตัวเก่า มันไม่ไปไหนไกลหรอก
ครับ
จ้า
อืมเลขความฝันแม่ก็สองเก้าเก้าสองเด้อ
สองเก้าเก้าสอง
จ้า
ฟันมาตัวใดแม่นี่
เขาก็ให้ฟันศูนย์แปดหนึ่งแปดเด้อให้ฟันทั้งคู่เลยศูนย์แปดหนึ่งแปด
ศูนย์แปดหนึ่งแปด
ศูนย์แปดหนึ่งแปด
เออนอกนั้นตัวรอง
อืม
แต่ไม่แน่นะไอตัวรองอาจจะมามามืดก็ได้ล่างน่ะเลขฟันล่างน่ะ
เอาวงกลมไว้ ค่ะ
อืมศูนย์แปดหนึ่งแปดนี่คือ
เขาให้ฟัน
ตัวเด่น ตัวฟัน
ตัวเด่นจ้ะ
โอ้โอ้ถือว่า
แต่เลขวิ่งคิดว่ามันเขาเขาว่าเขาการันตีมามันจะไม่หลุดนะวิ่งนะ
อืมอันเด็กวิ่งนี่มาแต่ไสแม่
เลขวิ่งมันก็มีที่มาล่ะ ของเบิกทรัพย์มาตัวไหนล่ะ ตรงกันกับของแม่ไหมรอบนี้นะ
ของเบิกทรัพย์ก็มาเจ็ดเหมือนกันค่ะแม่
เอาเหรอ
ค่ะ มาเจ็ดเหมือนกัน
มาเจ็ดเหรอ มาเจ็ดเลขออกวันเสาร์
ครับ
เอาสองเจ็ดกับศูนย์เจ็ดใส่
จ้ะมีมีอยู่แม่ศูนย์เจ็ด
อ่าน
ใช่ไหม
จ้ะ
มันเด่นล่ะ ของแม่มันเด่นสองกับเจ็ด
โอ้
อืม
ขอให้มาเนาะแม่เนาะ เหมือนงวดเมื่อกี้เนาะแม่เนาะ
ขอให้โชคดีกันทุกคนเหมือนเมื่อกี้นะ โอ้ยถ้ามันออกหนึ่งเก้าอัลลาเบ้เลย
จ้ะเอาอัน
FC
เบอร์โทรแม่เนี่ย
เออ
อืม
FC ถามหาแม่แจกเบอร์โทรเนี่ย
ก็ถ้าเขาจะเอาก็เอากับ
ของเอกค่ะ
โอ้จะให้แม่บอกเลยเหรอ
ก็บอกเลยแม่อันเขา
เลยบอก
แม่เออ
โทรมาเออ
รับไหวไหมแม่
อ๋อ เออ ถ้าอยากดูดวงเปิดโชค
โอ้ยแม่เรายังมาก
เปิดลาภก็
อืม
แม่หมอนะ แม่หมอ
ครับ
แม่หมอ เออ
เอาแม่
โอ้ย ยังไม่บอกชื่อหรอกเอาแม่ไม่อยากดังนั่นแหละ
แม่ไม่อยากดัง
ไม่อยากไม่อยากดังดีกว่าอยู่ อยู่นิ่งๆ
โอ
ค่อยร้อนร้อนถูกดีกว่า
้ เอาถ้า
FC นะ เบอร์โทรศัพท์ ของแม่ไม่อยากดังศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ ครับ
ศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์สามหกแปดค่ะ
ครับ
พิจารณาเบอร์โทรเอาเองเด้อ FC เด้อ
ท้ายมันอะไรนะครับแม่
เลขท้ายสองตัว สามหกแปด
สามหกแปดนะครับ
ถ้ามีคนมาขอเบอร์นี่มันจะมีสิทธิ์อยู่เด้พิจารณาเอา
อืม นั่นแหละครับผม
จ้า
สายไหมแล้วครับแม่ทีนี้
โอ้ย ทีนี้เดี๋ยวนี้มันก็จะไหม้แล้วโอปอไฟขยะยังไม่ล้างเลย
ครับ โอ้
มันเจ็บ มันอยากเอื้อเลอเอาขอให้ FC โชคดี
ครับแม่ครับ
ให้โอปอกับเบิกทรัพย์เฮงเฮงปังปังๆ
ครับผม
เห็นไหมแม่เคยบอกแล้วว่าเดี๋ยวก็รุ่ง
ใช่ครับแม่แม่เคยบอกอยู่ครับผม
แม่เคยบอกอยู่ที่เบิกทรัพย์นะ โชคอยู่ที่เบิกทรัพย์อยู่ที่บ้านเบิกทรัพย์
ครับแม่ครับ โอ้สาธุครับแม่ครับ
สาธ
เอุ อ เดี๋ยวก่อนปีใหม่เนี่ย โชคงวดนี้น่ะ เบิกทรัพย์จะบูมยิ่งกว่านี้ตามที่แม่เคย
ครับ
โอ้
ดูให้ไว้นั่น
สีบูมอีก
สา
แหละ
บ่แม่
ธุครับแม่
สา
อืมอย่าเผลอ
อุ๊ยขนลุก
สาธุ
เห็นไหมล่ะเก้าศูนย์สามพากันเผลอมันตุ้มเลย
ขนลุกแม่ ครับแม่
อืม
ครับเรา
เบิกทรัพย์จะให้เลขแม่นแล้วล่ะ เริ่มแล้วดวงมาแล้วเบิกทรัพย์น่ะ
เริ่มแล้วเนาะแม่เนาะ
ครับขอบคุณครับแม่ครับ
เอ อ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ทีนี้ให้ FC รวยๆ ทุกคนเด้อ
สาธุครับแม่ครับ
จ้าจ้าจ้า
ครับ ขอบคุณครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับผมอืม
เป็นอย่างนั้นแกถ่ายไว้แล้วแกก็ไปไลฟ์สด
ครับผม นี่ก็เป็นแนวทางของคุณแม่ไม่อยากดังนะครับ ผมเป็นครั้งแรกที่พี่ดาบพี่บ่าวได้มาทำนะครับ ผม ครั้งแรกเลยนะครับ คุณแม่ไม่อยากดังนะครับ ผมตามนี้นะครับ ผมเจ็ดหกหกเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้านี่เก็บแม่บอกว่าอาจจะมาตัวเดิมก็เป็นไปได้นะครับ ผมสองศูนย์หนึ่งแปดศูนย์แปดเลขขวัญแม่เก้าสองสองเก้านะครับ ผมแต่ตัวที่แม่ชอบนะครับ ผมหนึ่งแปดกับศูนย์แปดนะครับ ผม เลขวิ่งก็เจ็ดสองนะครับ เป็นเลขของแม่นี่แม่ไม่อยากดังแม่บอกว่าเลขนี้มีที่มาอยู่นะครับผม เราก็รอนะครับผมว่าใครชอบก็แคปหน้าจอไว้นะครับผมถ้าชอบตัวเลขของแม่ ใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับผมตัวเลขก็มีเข้ามีออกมีหลุดนะครับผม พี่บ่าวก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมกับตัวเลขของคุณแม่ไม่อยากดังนะครับ สวัสดีครับ